Remedy. If our love's insanity, why are you my clarity?
สวัสดีครับพบกับแรงการแบ็คดากอนนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับสามมุมสามมุมสามหนุ่มสามมุมนะครับ <laughs> มาเถอะช่างมันเถอะบ่ะ แล้วมันนี้อยู่ในเซิร์ฟ
เฮ้ยเดี๋ยวขอเคลียร์อะไรก่อน
เซิร์ฟหนึ่งที่ผมเป็นแอดมินนะครับ ก็คือชื่อเซิร์ฟอะไรวะ
หรือ ว่า เธอ
ชื่อเซิร์ฟเลยนะผมจำไม่ได้
เดี๋ยววาง IP ไว้ให้
เดี๋ยววางพีไว้ใต้ล่าง
มาโอเคได้แล้ว ตอนนี้กำลังเคลียร์อะไรอยู่ HAT
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
AT ก็เป็นเซิร์ฟ อะไรช่างมันเถอะ
เซิร์ฟเอาชีวิตรอดอีกเซิร์ฟหนึ่ง อันนี้นะฮะ
ใช่ นี่ก็
เป็น
ถ้าเกิดมาปุ๊บ นี่เลย
อันนี้ IKC เดี๋ยว
login นี่ login นี่ login
IKC เหรอ
แล้วก็ฝากของฟรีอ๋อ
โอเคพอเริ่มต้นมาเนี่ยสมัครทับ
เดี๋ยวแบงค์เดี๋ยวมา
REG นะครับ ISETL R แล้วก็ตามด้วยรหัสที่เราต้องการไป ไว้1 2 3 1 1 2 3 1นี้อ่ะ1 2 3 1 2 3โอเคเมื่อคุณใส่นี้เสร็จนะครับ คุณก็ทับ IOGIN แล้วก็ตามที่รหัสที่ใส่ไป1 2 3 1 2 3แบบนี้นะครับโอเค เมื่อคุณ เข้ามาใช่ไหมอยู่ตรงนี้พอสมัครเสร็จ แล้วเดินมาตรงนี้รหัสห้องจดทองนะครับเข้ามาได้ ก็อยู่ในนี้แหละนี้ของฟรี ของฟรีเอ้ยเดี๋ยวเปิดเพลงสักหน่อย โอเค
สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็พูดสักทีโอ้โหเคลียร์ตั้งนาน ไม่ นี่ก็ของฟรีแน่นอนนี่ของฟรี
โอเคเปิดเพลงละ
อุ้ย จุบ จุบเฮ้ย จุบ
โอเค
จุบ
ของฟรีแล้วก็ EP กดตรงนี้ได้เลย
จุบ แล้วก็ลงไป enchant
Enchant ฮะโอ้โห
ลอง enchant ดูดีกว่า
แต่ผม enchant ไม่ได้ละ
enchant โอ้
ใคร
ของกากเดนมาบึ้มบึ้มมาก
เมื่อของฟรีเสร็จอันนี้ก็ทางออกไปสร้างบ้านสร้างอะไร นะที่วาร์ปยังไม่ได้ทำอ่ะ อันนี้ก็ช็อป
ที่ว่าเขายังไม่ทำอ่ะ
ยังอุ๊ย เผลอทุบ
ยังไม่เสร็จ ดีพอแล้วก็ปิดไว้ก่อนดิ
เผลอทุบ
จุบจุบจุบ
เผลอทุบ เผลอทุบ อันนี้ก็
โอเคแล้ว
ที่บอกครับว่า staff admin
ตอนนี้เคลียร์กับแพตตี้เรียบร้อยแล้ว เคลียร์แพตตี้ร้อยแล้ว
ก็
เอ้ยทำไมป้ายแพตตี้หายไปไหนวะ
รายชื่ออย่างนี้แหละ
แบงค์แพตตี้หายอะป้ายอะ
เดี๋ยวค่อยเขียน
เออ
อันนี้ก็ donate
นี่ก็ซูเปอร์ VIP กับ VIP หนึ่งละ ของ VIP ก็50ได้90วันปะวะ5เอ้ยหรือเปล่าวะ50ถึง90 7วัน90 90ถาวรนี่ก็90 100 90ได้7วันของซูเปอร์ VIP 100ก็ได้ถาวร
ขนาดนั้นเลย ขนาดนั้นเลยเลย
เซิร์ฟนี้แม่ง VIP กับ Super VIP แม่งถูกจริงถาวร
อันนี้นะครับว่าเพิ่งสร้างมาเดี๋ยวอาจจะมียศ Donate Staff ขึ้นมาเพิ่มนะครับ
ต้องลองถาม
Staff นี่
เราถามพี่ดิวก่อน
จ่าย รายอาทิตย์นะครับ
รายอาทิตย์เท่าไหร่วะเรามาดูนะ
อาทิตย์ก็แล้วแต่ว่า
แล้วแต่ไอ้ยี่เปล่าแม็กนิวเปล่า
ค้างกี่เท่าไหร่ ก็ใช่ แล้วมึงจะมาทำแทรกทำไม
ก็อยากแทรก
ก็ ยังมีแค่นี้อยู่นะครับ เซิร์ฟเรา
หลังจากที่เราย้ายเซิร์ฟมาจาก โอเว่น
น้องเขายังไม่รู้จักหรือไม่ต้องพูดหรอก
เซิร์ฟไอโอพีด้วย โอ้ยเฮ้ยทำไมเซิร์ฟไม่เหมือนกันวะ
โอเคแล้วก็ เข้ามาทักได้นะฮะ กดจุดที่คิวเนี่ย
อ่ะกดจุดเหรอ อ่ะกดจุดละ
เนี่ยสองคนนี้ทักได้เลย ทักว่า
โอ้
ไอหมาไอหมูไอหมาเซิร์ฟกากโดนแบน <laughs> นะจ๊ะ โดนแบน
แบนไม่ใช่แบนธรรมดามั้งแบน IP ป่ะวะน่าจะใช่
ก็ อาจครั้งแรกอาจจะเตะไปก่อนก็แล้วแต่อารมณ์
ไรเดอร์คิก
อันนี้ก็สร้างๆไปครับ ที่สร้างได้เยอะ อาจจะมี home zone นะ หรืออาจจะไม่มีก็แล้วแต่ดูไปก่อน ถ้า100นี่อาจจะใหญ่
โอ้ โห
นะครับ ก็สำหรับวันนี้แหละครับก็เซิร์ฟโปรโมทเซิร์ฟแค่นี้แหละ เพราะว่ายังไม่มีอะไรมาก ถ้ามีการคืบหน้าหรือมี อะไรก็คอยดูไป เรื่อย
เรื่อยๆ
ๆ ใช่
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรอะไร
ต้องบอกเขาไหมถ้าใครมี
อะไร
talk ต้องบอกเขาไหมถ้าใครมี talk เข้ามาไหม
นี่ไง
ไหนวะ
จะมา
ไหนวะ
ฉันเป็นคนแพ้
ของฟรีตรงไปทอกทอกอ้อมี talk ด้วยโอเคโอเค
เขียนเองนี่แหละ
ใครมี talk ก็เข้าได้เนี่ยรู้เลย
เข้ามาบ่นได้
มาบ่นปุ๊บโดนเตะปั๊บ
บ่นมาบุ๊บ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  อะไรก็ว่าไป นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ โจโจ
โอ้โหมาเป็นชุด เอ้ย
บ๊ายบายครับ